ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับเป็นทีมแรกตรงนี้ครับผ่านสู่รอบ semi-final ครับสำหรับทาง Talon Esports ครับเขาทำได้ครับ โอ้
นี่เป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกของฮ่องกงแอตติจูดฮะ
ของ เค ครับ
เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องการซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น พี พี เจ็ด เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท เครดิตเยอะ รีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกงแน่นอน เพจแท้ยอดไลค์เจ็ดหมื่นขึ้นไป เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DARK นะสวัสดีก็ไปอยู่กับ เอ ซี ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบ นะ ก็สวัสดีนะเราก็จะมา reaction นะ เรียกว่าเป็นแมตช์กอบกู้ศักดิ์ศรีของทีมไทยเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าเป็นการเจอกันระหว่าง Talon Esports กับฮ่องกงแอตติจูดทีมไต้หวันนะ หลายคนจะสงสัยว่าทำไมถึงเรียกว่าเป็นการกอบกู้ศักดิ์ศรีของทีมไทย คือเข้าใจเพราะว่าในรายการเนี้ยฮ่องกงแอตติจูดหนึ่งแหละยังไม่เคยแพ้ทีมไหนแม้แต่เกมเดียวนะไม่ใช่แมตช์นะยังไม่เคยแพ้แม้แต่เกมเดียวก็คือในรอบเก็บคะแนนเนี่ยฮ่องกงได้คะแนนมา สิบต่อศูนย์ ก็คือไม่แพ้ใครเลย แล้วก็ชนะได้ทุกทีม แล้วก็ที่สำคัญคือตบบุรีรัมย์ไป สองศูนย์ แล้วก็ตบทีม bacon ไป สองศูนย์ ในรายการเนี่ยไทยส่งไป สาม ทีม ถ้า Talon แพ้ในแมตช์นี้ก็คือแบบศักดิ์ศรีทีมไทยคือไม่เหลือแล้วคือเข้าใจไหมก็คือจะแพ้ให้กับฮ่องกงเอจุดทั้ง สาม ทีมเลยแต่ในเกมนี้ไว้ทุกคนถ้า Talon ชนะนะจะเป็นการกอบกู้ศักดิ์ศรีของทีมไทยขึ้นมาได้นะเพราะว่าเราสามารถล้างแค้นเขาได้นะเราจะแบบเออไม่ต้องแบบโดนว่าเออเนี่ยนะโอ้โหทีมไทยโดนฮ่องกงตบไปอ่าตบไป สาม ทีมรวดอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้นะเพราะอะไรเพราะฮ่องกงฮ่องกงเอจุดนี่คือเข้ามาในนามของทีมอันดับ สาม ของไต้หวันด้วยคือแบบไม่ใช่อันดับหนึ่งไม่ใช่อันดับสองอ่ะแต่คือทีมไทยโดนตบไปสองแล้วนะก็มาลุ้นกันนะว่าเขาจะสามารถกอบกู้ได้หรือเปล่าในเกมนี้คืออ่าทีม Talon ตอนนี้มีอยู่สองคะแนนนะแล้วก็ฮ่องกงเอจุดมีหนึ่งคะแนนแข่งกันในระบบ best of five นะก็คือถ้าชนะในเกมนี้ก็คือจบทันทีเลยนะจะเป็นแผนแรกของฮ่องกงเอจุดด้วยโอ้โหทำไมเกมนี้มันสำคัญขนาดนี้นะแล้วก็ที่สำคัญทุกคนนะทีมไทยใช้Krixi roam นะในเกมนี้โอ้โหอยากเอาเลยแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยโอ้โหแตกไปนะโอ้โห first blood ตั้งแต่นาทีที่หนึ่งเนี่ยโอ้โหยังสวยเลยนะ ก็ Krixi roam นี่คือเข้าใจว่ามัน Krixi ถามว่า roam ได้ไหมมันก็ roam ได้แหละแต่คือ mobility มันค่อนข้างที่จะต่ำนะทุกคนนะเพราะว่าแบบมันไม่ได้มี skill หนีอะไรเลยนะ แล้วก็ ซี ซี ก็พอมีอยู่บ้างนะสำหรับ Krixi roam คือเข้าใจว่า Krixi ตาม base ของมันอ่ะมันเป็น mage ประเภทโซนอยู่แล้วก็คือ skill มันสามารถโซนได้แบบจากระยะไกลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจึงเอามา roam ได้มันจะคล้ายๆพวกเซเฟล่าอะไรพวกนี้นะสำหรับ Krixi roam อารมณ์จะคล้ายๆประมาณนั้นนะแต่คือหนึ่งอย่างเลยที่ Krixi ยังคงมีอยู่ก็คือความบางนะ เพราะว่าถึงเราจะขึ้น item เกราะมาอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ได้ถึกเหมือนพวกแท้งไม่ได้ถึกเหมือนซินเนียลอะไรพวกนี้นะ ก็มาดูกันว่าไทยจะเล่นแผนไหนนะในเกมนี้ หยิบเอา Krixi มา roam นี่คือในรอบแบบ quarter final ด้วยนะ ก็คือ แปด ทีมสุดท้ายด้วยนะ อันนี้ใช่ มันติดแล้วจะไปไล่มันมันก็ไถอยู่นั่นแหละนะครับมันก็ตีไถไปเรื่อยครับผม
บอกเลยว่าโคตรลุ้น ตรงนี้ยังไงเอ่ยเฮ้ยตรงกลางเหมือน fight คือโทนี่โดนเปิดไปก่อนหนึ่งจังหวะโอ้โหแล้วรับตีนให้เพื่อนสวยนะโทนี่เอาจริงเมื่อกี้เนี่ย
รอตรงนี้เลย โอ้ แต่ว่าทางโทนี่โดนก่อนแล้วช็อตขึ้นไปครับฟิกเกอร์หนีไปทันทีครับไม่รอช้านะครับแฮปปี้กันจะมาครับผมแล้วยังไงต่อแฮปปี้คันเก้นเบิร์ดเข้าไปแล้วโอ้โหแล้วใช้ตัวของด้านคริสไปได้แต่ว่าจังหวะเอาแคสเข้าไปชุบหนึ่งครับผมหายไปก่อนครับโทนี่แล้วจะเล่นต่อด้วยครับจะจะวิ่งชิดเข้ามาในตัวของทาวเวอร์ครับแต่ว่าครับยังเล่นไม่หยุดแล้วมีแฮปปี้แวะเข้ามาเกี่ยวตัวเล็กครับโอ้โหลูกเล็กเอาไปหายทันที
คือฝั่งตรงข้ามไม่กล้าเข้ามาเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นตัว roam ไงโอ้แล้วตรงนี้ อ่าเป็นแฮปปี้นะที่ได้ไม่ใช่แฮปปี้โทนี่เราเริ่มหลงแล้วโอ้โหแล้วโทนี่แตกไปก่อนหนึ่งตัวตรงนี้ยังไงเอ่ยทีมต้องรีบถอยนะเขาโถมเข้ามาตรงนี้ยังไงแฮปปี้รอจังหวะอยู่นะแล้วก็ตรงนี้แฮปปี้กระโดดเข้าไปเกี่ยวได้เสี่ยวหรือแล้วก็แตกไปนะสวยโอ้โหโคตรสวยเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โหความแรงในการ burst จาก
เอาแล้วตรงนี้โอไฟมาได้หรือเปล่าตรงนี้ยังไงเอ่ย
โอ้ไปมาก่อนขอเกี่ยวหน่อยครับไปแล้วฟิกเกอร์หนีครับผมโอ้ไปขอเข้าไปเกี่ยวหน่อยรับหนึ่งทีสองทีสามทีแฮปปี้กันจะมาบอกแล้วมีความสุขจัด
โอไฟเข้ามาและลำไปแล้วเอาแคสรอดหรือเปล่าตรงนั้นเอาใครก่อนแล้วตรงนี้ลำไปได้ใครลำไปได้เดอะแมนอีกหนึ่งตัวโอ้โหสวยว่ะ
โอ้โหจังหวะตามมาเสริมได้ดีครับแต่ก่อนหน้านั้นต้องชม
โอ้โหไทยเปิดตัวมาได้อย่างสวยเลยนะ คือ Talon รู้สึกว่านิ่งขึ้นเยอะนะคือในรอบอ่า group stage เนี่ยอาจจะมีหลุดบ้างนะ Talon นะแต่คือ ขึ้นมาเล่นรอบ quarter final เนี่ยเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าบางทีในรอบ group group stage ที่แพ้ๆเนี่ยอาจจะเป็นการเก็บแผนเขาก็ได้นะแบบพยายามทำให้ตัวเองดูอ่อนแอเพื่อที่ฝั่งตรงข้ามจะได้แบบไม่ต้องมามาแบบเขาเรียกว่าไง มาสืบเยอะเออฝั่งฝั่งตรงข้ามจะได้แบบเออเขาเรียกว่าไง ดูถูกเหรอเขาจะใช้คำว่าอะไรวะประมาทประมาทเออประมาทคือฝั่งตรงข้ามเขาได้ไปโฟกัสที่เวียดนามเวียดนามแทนนะให้แบบไต้หวันกับเวียดนามแบบเขาโฟกัสกันไปไทยก็แบบทำตัวให้เหมือนออนแอนะแต่แบบเป็นม้ามืดเลยวันเนี้ยได้นะโอ้โหและโทนี่คือโดนหนักมากนะคือด้วยความที่เป็น roam เนี่ยเขาถึงไม่กล้าเข้าสุดนะ ถ้าสังเกตดูคือฝั่งตรงข้ามไม่ได้เข้าสุดอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น roam แล้วเขาก็แบบตัด roam ไปคือยังไงมันก็แบบไม่ค่อยไอ้นี่อยู่แล้วนะถ้าเรียกได้โอ้โหแล้วตรงนี้แฮปปี้เข้ามาตัดเลสเข้าไปได้นะโอ้สวยจัดว่ะเลสป่าไตเรียนแล้วเดอะแมนแตกไปอีกหนึ่งตัวอู้ทีมไทยคือแบบเนี้ยน่าเดินเกมแบบนี้แบบกดไลค์ให้เลยกดหัวใจให้เลยเดินเกมมันดีมากแบบนี้
ไวฮะ
โอ้แล้วเดอะแมนโดนไปสองศูนย์นะ
บอกเลยว่าฉันยืนได้ทั้งวัน
แฮปปี้นี่ก็สองศูนย์เหมือนกันนะเดอะแมนนี่ศูนย์สองนะแฮปปี้สองศูนย์
ค่อนข้างแบบพึ่งพาได้อะ
แล้วคือด้านล่างเหมือนจะโดนแก๊งหรือเปล่าจังหวะนี้
support อยู่แล้ว
รู้ตัวนะคือถ้าเขาแบบหายอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ต้องไปแหลมเยอะนะโอ้จะได้ป้อมมาประมาณครึ่งหนึ่งแล้วสำหรับด้านล่างไว้สวยปะนะรู้สึกว่าแบบเปิดตัวได้ห้าทีดีสำหรับทีมไทยสี่ต่อหนึ่งตอนนี้การเงินนำอยู่ประมาณสองพันนะ
เดอะแมนเดอะหลอดเนี่ยแบบ
ตรงนี้ยังไงเอ่ยได้หรือเปล่าป้อมล่างคืออีกหน่อยนี่ได้เลยนะเนี่ยถ้าแบบได้ได้อีก fight หนึ่งด้านล่างนี่คือได้ป้อมเลยนะถ้าแบบจะได้ก็ อาจจะไหวก็ได้นะถ้าแบบลงมาห้าอะไรมาเนี่ยเอาแล้วตรงนั้นโดนหรือเปล่าตรงนั้นรู้สึกว่าคนที่โดนจะเป็นอีซี่นะแล้วแตกหรือเปล่าไม่แตกนะช็อคมาจังหวะนี้ยังไงไอปอดโปมาเติมไม่ทันนะเล่นไม่ได้นะเพราะว่าคลิปยังไม่ยังไม่มานะและโทนี่เฮ้ยแล้วแฮปปี้เข้าไปล้วงเรียบร้อยนะ
นี่ไงล่ะได้ยินเสียงของฉันไหม
โอ้แฮปปี้นี่อย่างเข้มเลย
ตัวแข็งก็มาฟิกเกอร์
แล้วตรงนั้นยังไงโอ้โหคือเข้าไปแบบได้หรือเปล่าเนี่ยโอไฟ
แต่ด้านบนเก็บ tower
โอ้แล้วแตกไปตรงนี้โอไฟน่าจะต้องซีโรลาบหรือเปล่าตรงนี้อ่าแต่ตายให้อาเบาได้ kill ไปนะคือไม่แค่คือเดอะแมนจะแบบมาเขาเรียกว่าไงจะมาฆ่าอ่าโอไฟไงแต่คือเลือกที่จะให้โรมดีกว่าเพราะว่าโรมแล้วตรงนี้ได้หรือเปล่าไม่น่าจะได้นะโอ้เป็นเดอะแมนที่เก็บบูไปได้นะก็คือเข้าใจป่ะว่าเมื่อกี้โอไฟคือถ้าเขาเดินมาหาเดอะแมนเดอะแมนมันได้ kill มันก็จะได้เงินก็จะเกิดใช่ป่ะแต่เขาเลือกที่เดินเข้าป้อมแล้วคนที่ได้ kill เป็นอาเบาแทนนะเงินก็จะเข้าตัวอาเบาแทนอย่างเงี้ยนะซึ่งแบบถ้าเราเลือกได้ว่าจะให้ป่าหรือให้โรมฝั่งเขาฆ่าให้โรมฆ่าดีกว่านะเพราะว่าโรมมันแบบ ได้เงินไปมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้โอ้โหแล้วตรงนี้ได้เลยนะแล้วคือยังไงโอ้แฮปปี้มานะแฮปปี้มานะโอ้แฮปปี้พุ่งเข้าใส่เดอะแมนกดเกาะออกไม่ได้นะ คือเป้าหมายชัดเจนมากสำหรับแฮปปี้นะ นี่แหละมันต้องแบบเลือก target แบบนี้นะการเล่นในการแข่งขันแบบนี้คือเห็นแบบหลายๆคนยังแบบเห็นแท้งอยู่ตรงหน้าก็จะเปิดแท้งอย่างเงี้ยไม่ได้นะคือเราต้องแบบรู้จักการเลือก target เลือกเป้าหมายด้วยนะโอ้แล้วตรงนี้โทนี่โดนหนักมากนะแต่ knock up ขึ้นไปแล้วตรงนี้โอไฟชาร์จไปให้โอ้โหแล้วอาเป่าคือเจ็บมากเอาแล้วป้อมด้านบนไทยแตกแล้วเหรอเนี่ย
เกี่ยวข้องแต่อย่างใด
คือถ้าแบบดึงไป late game นี่อันตรายนะทีมไทยเอาจริงเพราะอะไรเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็น carry สอง ดี พี เอส นะก็คือเป็นตัว carry ดี พี เอส สองตัวและทีมไทยเป็น carry ประเภท burst แต่คือมันก็มีให้เห็นนะ อย่างเช่นในเกมแรกแล้วถ้าจำไม่ผิดทีม Talon ที่แพ้กับฮ่องกงไป คือ late game แล้วคือทีม Talon มีสอง carry ดี พี เอส รู้สึกว่าจะเป็นคาเฟนี่กับเอเลนดอร์ในเกมนั้นนะก็ยังแพ้ทีมฮ่องกงแอดแอดดิจุดนะเพราะว่าไปโดนจับช่วงช้าโอ้แล้วตรงนี้ไอปอดโปโอ้โหทำไมไอปอดโบบางจังว่าโอ้แต่ปั่นได้เลือดขึ้นมาอยู่นิดนึงโอ้แล้วคือ passive เด้งแล้วคือโอไฟเข้าไปตรงนี้ยังไงเอ่ยได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าแฮปปี้มาแล้วแฮปปี้ไม่เล่นนะแม็กอ่าคือแฮปปี้มาเติมไม่ทันนะเมื่อกี้ได้แต่คือทำไมรู้สึกว่าไอปอดโปบางจังวะ ก็ขึ้นเป็น Nightblade ขึ้นเป็นชิ้นส่วน Mail of Pain แต่คือรู้สึกบางเอ้ยไม่ใช่ Mail of Pain เนี่ยเขาขึ้นเป็น Shield of Loss นะถ้าเราเข้าใจไม่ผิดเพราะว่าบิวมาแบบนั้นคือมันขึ้นเป็น Shield of Loss อยู่แล้วแหละแล้วก็ไอปอดโปนี่ก็ขึ้นเป็น Shield of Loss ก็ได้เหมือนกัน แต่ก็เห็นมีหลายคนนะขึ้นเป็น The Aegis มา The Aegis กับ Shield of Loss ก็คือมันต่างกันตรงที่ Shield of Loss อ่ะมันได้เลือดนะ The Aegis มันจะได้ลด cooldown แต่ไม่ได้เลือดเออประมาณนี้เกาะมันก็แบบพอๆกันไม่ห่างกันมากนะความอ่า passive ของเกาะทั้งสองอันก็อันนึงโดนโจมตีนะแล้วตี slow แล้วเดิน slow อีกอันนึงเข้าไปใกล้นะแล้วตี slow แล้วก็เดิน slow ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะแค่เข้าใกล้นะของ Shield of Loss อันนี้คือแบบโอ้โหสาระมาเต็มว่ะคลิปนี้โอ้แล้วข้างบนโอ้ไฟโดนลุมสกรรมหรือเปล่าตรงนี้จะรอดไปได้หรือเปล่ามี flicker นะแต่ไม่น่ารอดนะพยายามเคลียร์ creep นะพยายามล้างล้าง wave นะแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยแฮปปี้ไปแล้วคือเอาแคสรอดหรือเปล่าเอ้ยแล้วเปิด Dark Slayer เลยนะ ยังไงเปิด Dark Slayer เดินมาเจอแตกบอกเลยแตกยังไงก็แตกคือก็แต่ว่าไปโดน debuff มาเนี่ยไปโดน debuff จาก Dark Slayer มาคือเกาะอ่ะหายไปสามร้อยอ่ะคือแบบบางเป็น mage เป็น carry เลยเอาแคสเมื่อกี้เนี่ยไปติด debuff มา what the fuck มาก โอ้โห
ครับผมเฮ้ยเฮ้ยจังหวะตัวนะคือต้องบอกว่าไอ้รองเท้าสองข้างนี่น่าจะรู้กันตั้งแต่จังหวะของคริสิกกันแล้วนะแต่มันก็โอเคแหละนะในเกมนี้ซีซีฝั่งนู้นก็ถือว่ามีนะครับอย่างน้อยคือเจอดีแลกมันต้องมีเลยแหละนะครับผม
เฮ้ยโอ้แฮปปี้สี่ศูนย์ว่ะเอาเรื่องจัดว่ะแฮปปี้เกมเนี้ยโคตร the แบกอะ
ความไวครับในการที่จะเล่นเป็นตัวเดิน gank หรือว่าตัวเข้า
แล้วโทนี่ยังไงเรายังไม่เห็นช็อตโชว์โทนี่เลยนะในเกมที่แบบเล่นฟอร์เรนโอ้แล้วตรงนี้โอ้คุณไทยปิดไปโอ้เกือบเก็บได้อะโอ้ยังสวย รู้สึกว่าเล่นนิ่งขึ้นเยอะเลยนะโอ้โอ้ไฟแม่งรู้สึกว่าโดนบ่อยมากโอ้ไฟ
คือบี้โดนบี้คนละตำแหน่งเนาะนะครับผม
เรียกว่าเกมนี้ไม่ไม่เล่นกับ
พยายามกดดันเอาป้อมล่างนะแล้วตรงนี้แฮปปี้เข้าไปเปิดแล้วคือเอาแคสคือเจ็บมากรู้สึกว่าจะยังไม่ได้ Million of Toy นะแล้วก็ได้ป้อมล่างอีกหนึ่งตัวแล้วรถตรงกลางยังไงพยายามยื้อไว้แล้วแฮปปี้มาเติมตรงกลางแล้วกระโดดไปไม่โดนนะคือถ้ามาโดนเมื่อกี้ก็เจ็บอยู่เอาแล้วช็อคเข้ามากดเออเนี่ยกดแข็งมันต้องกดแบบนี้คือสวยนะเมื่อกี้ได้กดแข็งสวยไม่โดน knock up แล้วก็แบบไม่โดน damage ด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ในลักษณะค่อยๆประคองค่อยเป็นค่อยไป
ได้ครับแต่มากลับมาตั้งหลักกันใหม่ครับตรงนี้
โอ้โหไอปอดโปโดนฉีดเป็นดอกนะ
เรียก มาออฟรอส
แต่การเงินห่างกันประมาณสามพันนะห่างสามพันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะช่วงเก้านาที
ไปนะสำหรับเปล่านะครับ
อ่าและเอมิลี่เลือกที่จะไม่ขึ้น Million of Toy นะแต่ไปขึ้นเป็น Shield of อ่า ขึ้นเป็น Rock Shield แทนเลย Shield of Loss อะไร Rock Shield แทนโอ้แล้วตรงนี้ลีโอ what the fuck แตกไปเนี่ยแฮปปี้โอ้แฮปปี้โคตรโชคร้ายแล้วไม่แตกด้วยประเด็น What the fuck มากโอ้โหแล้วตรงนี้อีซี่ได้แตกไปหนึ่งตัวแล้วตรงนี้โอ้โหคือ fight นัวกันมากนะแต่คือ carry ทีมไทยยังไม่มาเลยนะแต่ carry ทีมเขามาแล้วแล้วคือโดนไปเยอะมากแล้วคือยังไงอีเลสตรงกลางพยายามกดดันเอาป้อมอยู่นะแต่คือเอาแคสเลือดยังเต็มอยู่อีเลสพยายามจะ solo queue ได้หรือเปล่าจังหวะนี้คือดู minimap อย่างเดียวนะอีเลสพยายาม solo queue และแตกหรือเปล่าโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหล็อกชิวเด้งขึ้นมาโอ้โหเมื่อกี้ถ้าโดนอีกนัดหนึ่งคือตายนะก็คือล็อกชิวคือไม่มีแบบไม่มีผลกับ true damage นะบอกเลย
ครับเอาเจอเซียว
โอ้แล้วตรงนี้ยังไงเออโอ้โหแตกไปอีกหนึ่งตัวโอ้โหเอาเรื่องว่ะ
ปุ๊บปั๊บรับโชค
โคตรเอาเรื่องเลย
โอ้โหบอกเลยว่าโชคเลือดครับผม
ใช่ฮะ
โอ้โหเจอจังหวะแอบแซบแล้วฮะเซลลินจะมาทำอะไรนะจังหวะนี้ครับ
โดน What the fuck คือ The Man นี่ล็อกเป้าปะเนี่ย
double แบบนี้
คือยิงมานี่แบบโดนสองสามนัดแล้วโดนแบบโดนจังหวะแบบถูกด้วยนะเมื่อกี้แฮปปี้กำลังจะเข้าไปแล้วคือแบบโดน ulti The Man ยัดหน้าเข้านะและคือสุดระยะด้วยเมื่อกี้เนี่ยประมาณสอง สองหรือสามวิเนี่ยถ้าจำไม่ผิด
สอดเองสถานการณ์ดีครับ
แล้วเอาแคสโดนหรือเปล่าแฮปปี้เข้ามาแล้วมาร์คไม่โดนนะแต่คือพยายามยิงอยู่แล้วตรงนี้แตกหรือเปล่ายังไงอืมไม่แตกนะแต่คือเขายังมีล็อกชิวอีกนะคือยังไม่ขึ้นมาเรียนออกพอยนะไปขึ้นเป็นไนท์ไนท์ไนท์เพจแทนนะซ้ำสำหรับเอาแคสนะ
โซนก่อนก็บุญบอลนะครับดูจังหวะ
จ่ายได้จ่ายฮะขึ้นสูงใส่เลยครับ
ในเพจนี้รู้สึกว่าขึ้นมาลดอ่า stack ของไฮยาเตะป่ะให้มันแบบไม่เต็มร้อยห้าสิบอ่ะเออ attack speed ถ้าโดนเดจิตหรืออะไรพวกนี้คือมันจะแบบไม่ได้เต็มมันจะได้แค่ขั้นสอง
โดนกันเลย
เอออยากจะใส่แล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้แล้วตรงนี้โอ้แล้วโดดเข้าถูกคนด้วยเซี่ยวหลินแล้วแตกไปแล้วคือแฮปปี้ไม่แตกนะโอ้แฮปปี้ยังไม่แตกนะแล้วนี้กดล็อกคิวคือล็อกคิวจะไปได้รับความนิยมแบบนี้เนี่ย
ตัวของน่าจะเป็นตัวเป็นแอคโคนี่นะคิดว่า
ใช่ครับใช่ครับ
คือเมื่อกี้นี่ล็อกชิวแบบล็อกชิวเอ้าแล้วแฮปปี้โดนโดนอโกนี่เผาแตกเหรอเมื่อกี้เนี่ยอ่ะแล้วไงอีเลสตรงนี้ยังไงเอ่ยพยายามไอ้นี่อยู่นะเอ้าแล้วยังไงโอ้โหผู้ในบิดมาสวยมากแต่คือล็อกชิวได้โอ้โหนี่เป็นไงโดน true damage นะเมื่อกี้คือล็อกชิวเยอะนะแต่คือโดนโดน true damage นะ true damage นี่ damage ไม่คิดก่อนคือฝั่งตรงข้ามออกล็อกชิวมาในเกมนี้บอกเลยว่าโคตรจะไม่คุ้มเพราะอะไรเพราะว่าคือทีมไทยอ่ะมี true damage สองคนเลยก็คือเป็นไฮยาเตะแล้วก็เป็นเวเลสนะ ulti เวเลสเป็น true damage เหมือนกันนะ
ซื้อเวลาอยู่กับตัวนี้ครับ
ไอป๊อตโบเจ็บมากตรงนี้อีซี่ยังไงเอ่ยอีเลสพยายามต่ออยู่นะแต่คือเล่นไม่ได้นะเพราะแฮปปี้แฮปปี้ไม่อยู่นะ โอ้สิบสองนาทีแล้วว่ะเกมทีมไทยนำอยู่วันสี่พันแล้วตรงนี้ไอป๊อตโบอืมเกือบไม่ได้กลับ
แหมขอหน่อยตั้งลำกองยิง
อู้แล้วฉี่ไตอืมนึกว่าจะแตกนะ
ผมกลับมาแล้วครับ
เอ้ยมาคิดถึงกันไหม
ดูวิวมาเป็น
โอ้ย
ทางโทนี่ครับ
ใช่ครับก็ตามสไตล์เลยนะแล้วมันจะกลายว่า damage ของทางฝั่งของ Talon นี่ก็คือเวอร์เลยแรงมาก
ใช่ เยอะเลยถ้าเก็บไอ้บอสโปรไม่ลงนี่มีปัญหาแน่ๆเลยครับทางเกม
โอ้แล้วกลายเป็นว่าล็อกชิลนี่ที่มันจะต้องกดในช่วงที่ใกล้ตายกลายเป็นต้องรีบกดแล้ว
นำบอกอู้ได้หรือเปล่าอู้แล้วอืม stun ไปสวยนะแต่คือไม่มีคนเติม damage และเรียบร้อยอู้และคือกูได้บิดอู้กูได้บิดถูกจังหวะมากโอ้โหเมื่อกี้นี่ หรือว่าจะกดแบบของล้างด้วยวะเมื่อกี้เนี่ยไม่โดนนะโอ้แล้วตรงนี้กระตุกมากครับทุกคน โอ้แล้วคีร่าเข้าไปล้วงอีซี่แตกหรือเปล่าตรงนี้อีซี่แตกไปอีกหนึ่งตัวนะแตกแบบคาป้อมเลยนะและแฮปปี้ไม่แตกด้วยโอ้โห
ปีศาจที่มาหลอกหลอน
คือแบบจังหวะได้มากอะแฮปปี้ทุกคน
ครับแม่
คือแบบเล่นดีขึ้นเยอะเลย
โอ้ยสวัสดิการไม่ดีแหละจังหวะ โอ้จ่ายไม่ทันนะประกันบอกไม่เคลม
เจอพอดีฮะ
โอ้ มันเป็นจังหวะแบบนี้แหละคีร่าคือแบบช่วงเดินเช็ค
ครับคือถ้าไทยเข้าเมจทิศตัวนี่แน่นอนนะ
เออ จังหวะแบบ
บอกเลยไปหวัน
รายการช่วงนี้ชีแนะวันนี้พบกับแฮปปี้ที่เล่นคีร่าหันมาเจอตัวของทางด้านอีซี่ดีแลกโอ้โห ไปเล่นที่นู่นไปเล่นตรงนู้น คือโชว์แบบแบบถ้าเพื่อนไม่อยู่หันหน้าไม่เจอมาหรอกไม่เจอ
นะ
เกมนี้ไม่นานนะ
เอมิลี่นะใส่แน่นอน
บอกเลยว่ารู้เรื่องเนี่ยต่อยแน่นอน
ประมาณสิบกว่านาทีนี่แหละ
เออ
เออ
อีซี่คือเซ็งอ่ะนะครับเพราะว่าเพื่อนไม่อยู่เล่นรอบเขาแบบเห็นปุ๊บเขาใส่แน่นอนนะไม่รอช้าแบบใส่สุดเกียร์ครับผม เปิดมาตรงนี้ครับ tower ด้านบนระเบิดไปแล้วเรียบร้อยครับ ได้กดดันนะครับผมครับผม
เดี๋ยวบอกเลยว่าเวรกรรมมีจริงฮะหลังจากต้นเกมของทางเดอะแมนตอนนี้อีซี่เริ่มจะอยู่ยากมากขึ้นครับ
อ๋อ Talon เล่นนิ่งขึ้นเยอะมากบอกเลยไม่มีแบบจังหวะหลุดแบบใหญ่ๆให้เห็นเลยอะมีแค่แบบเล็กๆน้อยๆอะ
หลอนแล้วไม่ไหวแล้วด้านหน้าครับ เปิดวนฟอร์ไล่โซนก่อนครับมีเวฟกลางเวฟบนเอาแคสเจ็บจัดครับช็อกเข้ามาตามมาตรงนี้แต่ใช้ไปแล้วนะโอ้โหแล้วเบาเจ็บหนักครับโดนฮายาเตะยิงครับโอ้โห
แล้วคือจังหวะการคงการเข้าดูดิการแบบ เนี่ย โทนี่คือรับให้หมดเลยอะ และด้านบน Abyssal Dragon อะไร
มันเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
โอ้ร็อกชิวนี่มีไม่ได้มายื้อต่อมีไม่เดินถอยครับไม่งั้นโดนมีแน่ๆครับ
Dark Monitor ตีป้อมไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ ดูดิไม่มีฟงไม่มีฝืนเลยเล่นดีกันมากเลยเนี่ยเล่นแบบนี้นี่แบบฟอร์มแชมป์ชัดๆเลยเนี่ย
โอ้ยมันเหนื่อยเหลือเกิน นะครับด้านหน้ามังกรเคลียร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าจะพอหรือเปล่าครับจังหวะนี้
ฟอร์มแชมป์โลกนะ
Talon ครับด้านขวาสิบห้านาทีครับเวลาช่วงนี้จะเป็นเวลาสำคัญนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้รังแกโอ้โหได้ของฝากของฝากโอ้โหฝากซะเจ็บเลย เออ
เยอะมากครับแล้วอีกยี่สิบนาทีครับสำหรับเอพิซอดกอนตรงนี้ครับ
ใช่ครับเหมือนจะรอเลยนะเซตรอ
จะรอนะครับ โอ้แล้วกลายเป็นเล่นยากครับ เอส เค เอ ครับเปิดไม่ง่ายครับในขณะเดียวกันทางสปอร์ตนี่ ได้ทีนี่เรียกว่าวิ่งข่มเลยครับ
ใช่ครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละครับยังประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าครอบครัวที่จุดนั้นนั่นแหละอย่างที่รู้กันเนี่ย ว่าเกมเคี้ยวเคี้ยวเกมตึงๆนะครับเขายังควบคุมได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ผมว่าคนที่น่าจะหงุดหงิดสุดคืออาเบาเลยนะครับ
ใช่ครับ
เล่นแบบ จะทำยังไงให้มันง่ายนะ
อ่ะแล้วขาโผล่อ่ะบอกว่าตอนนี้เขาลาดไปเห็นแล้วฮะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านบ้าน บ้านเพื่อนบ้านเฮ้ยบ้านโอ้ยต้องส่งเอาแคทไปแล้วคีร่ายืนแบบมีใครผ่านมาไหมคีร่าแอบแซบแล้วมี
ข้างบนครับ ฮัลโหล my friend อ่า
โอ้โหแล้วตรงนี้หมูเกือบโดน
คนโผล่ขอคอป้อมก่อนนะขออนุญาตท่าแล้วนะครับโอ้ใส่นะครับตอนนี้มีใครก็ได้ช่วยด้วยโอ
ลุ้นอยู่นะคือเราพยายามดูอยู่ว่าแบบโอ้โหแล้วคือข้างบนได้บาแหลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือเปล่าด้านบน
้ยผีผีผีบ้าวิญญาณร้าย
ได้บาแหลกไปเป็นที่เรียบร้อยนะ
เกือบเป็นอิทารากิมัสไปแล้วนะสำหรับของเอาแคสดีว่า
เงียบๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคนนะพยายามนั่งดูอยู่ว่าทำไม Talon
ช้อนซ่อมพร้อมแล้วอ่ะ
รับมาได้อยู่ฮะ
เขาเล่นนิ่งจังวะ
โอ้ช้อนซ่อมมาแล้วบอกเมื่อกี้แบบ
กำลังช็อกอยู่ตอนเนี้ย คือเหมือนแบบคนละทีมกับรอบ group stage รอบรอบ
ถ้าเป็นจังหวะแบบกะแรกเลยนะเอคือปล่อยเอาแคสไปเลยแล้วกะว่า
group stage นี่พูดตามตรงว่าหลุดเยอะมากนะ Talon แต่คือมา quarter final นี่แบบเหมือนแบบเป็นอีกทีมนึงเลย
แลกกับบัฟเลนล่างนะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ดีฮะ
ใช่ฮะ
อ่ะเออ
โอ้โหนี่แหละทีมทารอนนะแต่ถ้าเราไป Talon นะเราจะได้ความหล่องามมาแทนนะ
นี่ขนาดเจอกับฮ่องกงแอตติจูดที่ตบบุรีรัมย์สองศูนย์และ bacon มาสองศูนย์และยังไม่แพ้ใครเลยนะนี่ไม่ใช่ทีมไก่กานะหลายคนบอกเฮ้ยก็แค่เจอทีมไก่หรือเปล่าไม่ใช่นะคิดเอาแล้วกันว่าบุรีรัมย์
ครับ เสริมสวยเส้นไกล แบบนี้นี่ ทาง เอ นี่แต่ต้องเซตกันใหม่ฮะ
โดนตบไปสองศูนย์นะเออก็คิดเอาแล้วกัน
หัวไฟ ลากขึ้นขาแล้วนะเพื่อน
แล้วฮ่องกงแอตติจูดนี้ก็เคยได้แชมป์ซี
<laughs> กำรอมีใครเดินผ่านบ้างนะ
เอสของไต้หวันแล้วด้วยนะ
อ่าอะไรนะเกมเกมที่สองนี่เป็นวายเรส
ด้วย line-up นี้นี่แหละ
เบียร์เปีย
เออมาจากไหนให้ใจ
โอ้แฟนบอกอยากจะทำบ้าง
ครับผมแล้วนี่มันมันเป็นความแบบนี่ฮ่องกงไอ้จุดพยายามขยับเกมขึ้นมาเร็วแล้วนะแต่ว่า ผมว่าเขายังติดในเรื่องของการไปโดนฮายาเตะเนี่ยนะครับทำให้ตัวของมาหลอกอาเบานี่คือแบบเล่นได้ไม่สุดแต่พอ Talon อ่ะอ่านจังหวะถูกแต่พอรู้ว่าเหมือนเขาจะอยู่เยอะแล้วนี่อะไรครับถอยตอน <laughs> ตอนเลขหนึ่งครับ
แต่ตอนเลขหนึ่ง
อ่าจังหวะให้ไทยครับ
อ่า
คืออ่านจังหวะถูกว่าอยู่จำนวนเท่าไหร่อ่ะ
ใช่
แล้วแบบแบ่งแบ่งสรรปันส่วนคนได้ดีอ่ะโอ้แบบนี้ฝั่งฮิวแมนรีโซเซสน่าจะทำงานดี
โอ้โหนะแหมอาต้องขึ้นเรื่องเงินเดือนแล้วฮะ
เอช อาร์ดีครับเอช อาร์ ดีครับผม
เออ
ทรัพยากรบุคคลที่แปลให้ด้วย
ครับผม แต่ถ้า เอส ดี อาร์ นี่
อ๋อ รู้แล้วทำไมฝั่งตรงข้ามเขาถึงไม่รีบขึ้น Radiant of Toil เพราะว่า mid lane เป็นเวเลสเนาะหรือมันไม่ใช่สอง
แต่จะให้ดี ต้องต้องแบบ เอส ดี
mage มีแค่แบบ mage ที่เป็น jungle นะฝั่งตรงข้ามก็เลยแบบไปขึ้นหลังๆตอนนี้มีขึ้นมาแค่คนเดียวนะ
อ่ะคุณเวฟครับตอนนี้ set wave ครับ สองสาม wave จัดไป
Radiant of Toil ลืมสังเกตที่เราวิเคราะห์ยังไงวะเนี่ย
มาลำบากครับบีบเข้ามาเล่นในป้อมเลยครับผม
ก็งงอยู่ว่าทำไมเอาแคทเขาไม่รีบขึ้น
โอ้แล้วตอนนี้ damage ฮา
Radiant of Toil
ยาเตะนี่คือแบบฟูแล้วอ่ะ
โอ้แล้วมาเรียบร้อยแล้วสมุดจังหวะนี้ยังไงเอ่ย
ระหว่างการครับถอดรองเท้าวิ่งนะอีเลสบอก
ใช่ครับ
โอไฟนี่เงินน้อยมากนะ
แทงไม่ไหวแล้วตอนนี้ครับด้านล่างคือบวกบวกเข้าเข้าเลยครับถ้าจะแทงนี่น่าจะเหนื่อย
โอไฟนี่เป็นผู้แบบรับบท รับบทการโดนกระทำนะโอไฟเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบ
แล้ว
เขาเรียกว่าไงวะแบบโดนแก๊งบ่อยมากนะเกมนี้โอ้โหแล้วเดอะแมนเจ็บมากโอ้โหแล้วแลกกันไปคนละหนึ่งจังหวะ
ไม่เดิมครับผมคงเป็นอะไรกับยากนะฮะ
นั่นสิ
นะฮะป่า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 โอ้ตรงกลางล่วงไป
คนละหนึ่งหมัดกับอีเลสนะแล้วตรงนี้ได้ป้อมกลางหรือเปล่าเออได้ป้อมกลางไปตรงนี้ไงเออแล้วช็อกเข้ามายังไงใครนิ่งไว้นะเนี่ยเห็นปะคือได้ป้อมแล้วถอยนะอย่าฝืนอย่าฝืนเยอะอย่าฝืนเยอะถ้าไม่ได้อย่าฝืนถ้าไม่ได้อย่าฝืนเล่นคืออีเลสไม่ได้เข้า
เลยครับโดนน็อกอัพไปจริงกับแจ็คเบสครับยืนจออยู่จังหวะเดนสิแบ็คเหมือนว่าจะไปโดนจากแฮปปี้แต่เพื่อนมากลางอยู่นะครับพยายามจับได้ไม่จบครับตอนนี้ครับมีเพื่อนมากันไว้อย่างดุเดือดครับเอาแคสวิ่งเข้าไปเจอโทนี่ครับเอเรสเอาตัวรอดจากนักกูไนบิดพยายามจะใส่ทุกอย่างไปรอคิวตรงนี้แต่โดนโอ้ damage แล้วอีซี่เข้าไปด้วยความหงุดหงิดพุ่งเข้ามาแบบ fighter แต่กลับจบไปด้วยความหงุดหงิดแล้วด้านหลังมีโอไฟเข้ามา
fight นะตรงนี้ยังไงไล่มายังไงโอ้ fight ตรงนี้คือนัวเนียกันมากแล้วยังไงเอ่ยอีเลสพยายามเก็บ stack อยู่นะโอ้แล้วคือล็อกคิวเด้งมาสองคนและคนที่แตกเป็นคนแรกเป็นเอาแคสนะแล้วตรงนี้โอ้โหไอปอดโบ ยิชี่ โอ้โหเรียบร้อย
มา
ขอเกี่ยว
นะ
เที่ยว
หน่อยไปมาเที่ยวหน่อยครับเจ้าเคียวมาเกี่ยวหน้าคุณใส่เข้าไปปับเข้าให้ครับผมเดอะแมนเหลือคนเดียวเท่านั้นเตรียมปิดเกมทันทีและนี่คือชัยชนะแน่นอนหรือเปล่าฮะของด้านชาลอนอีสปอร์ตครับปิดเกมไปแล้วฮะด้วยสกอร์สามต่อหนึ่ง
โอไฟมาล้วงเข้าเดอะแมนไปแล้วก็ไอปอดโปเขียวมาโอ้คือ ตบมือให้เลยนะ นิ่งจัดแล้วก็กอบกู้ศักดิ์ศรีของทีมไทยกลับมาได้
โอ้ผ่านสู่รอบต่อไปครับเป็นทีมแรกตรงนี้ครับผ่านสู่รอบ semi-final ครับสำหรับทางทารอนสปอร์ตครับเขาทำได้ครับ
โอ้เข้ารอบไปได้อย่างสวยงามนะ ของ Talon นะ แล้วก็กู้ศักดิ์ศรีของทีมไทยกลับมาได้ด้วยนะก็ยินดีด้วยแล้วกันนะสำหรับนี้ขอตัวไปก่อน
โอ้
ความพ่ายแพ้ครั้ง
บ๊ายบาย